ศบคนะครับเคาะล็อกดาวน์ถึง 31 สิงหาคมนะครับ ไฟเขียวนะฮะให้ธนาคารในห้างเปิดทำการได้แล้วนะครับ ที่ประชุมศบคมีมติล็อกดาวน์จนถึง 31 สิงหาคมนะครับคง 29 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ คลายมาตรการอนุญาตให้ธนาคารในห้างสามารถเปิดทำการได้แล้วนะครับ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ปี 2564 นะฮะ ก็มีการแถลงออกมานะครับว่ามีการผ่อนปลนนะครับ ผ่อนคลายกิจกรรมนะครับ ให้เปิดธนาคารและสถาบันการเงินในห้างสรรพสินค้าได้แล้วนะครับ แต่ยังคงขอความร่วมมือเอกชนนะครับ work from home กันนะครับ ยังคงห้ามออกนอกเคหสถาน 3 ทุ่มถึงตี 4 นะครับ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัด จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับผม ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ